อุ้ย สวัสดีครับ พบกับผมน้าหน่อยหัวทิ่ม Fishing เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาที่ หมายปากแพรกนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล จังหวัดระยองนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็ เป็นเขาเรียกว่าข่าวฮอตเนาะนะครับสำหรับที่นี่ ก็มันเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดคิดขึ้นนะครับ ก็เป็น เหตุการณ์ทางธรรมชาติเนาะ ฟ้าผ่านะครับผมก็ มีนักตกปลานะครับ เสียชีวิต2ท่านนะครับ ก็อยู่บริเวณ หน้าคันแดม นะครับผม ตรงสูบใหญ่ แล้วก็ ปากแพรกนะครับ ตรงติดคันแดมเหมือนกัน แต่อยู่คนละฝั่งกับผมฝั่งโน้นนะครับ ห่างจากที่นี่ก็ประมาณสัก 50 เมตรได้นะครับผม ก็วันนี้ก็คน น้อยๆเนาะ นะครับผม ถ้าเกิดว่าฝนตกเราก็ รีบเก็บเบ็ดกันเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะเป็นยังไง นะครับผมจะมีตัวให้นานาได้ชมไหมสำหรับ การ ออกทริป ในรอบหลายเดือนนะครับผม มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นตะกร้อตายนะครับนี่ เหมือนเดิมนะครับ เอ็น 15 ปอนด์เอ็นโหลดแล้วก็ รอกเบอร์ 4,000 นะครับ แล้วก็ คัน action weight 8 ถึง 15 นะครับนี่ คันที่มา ออกทริปวันนี้นะครับ ไปลุยกันครับ นี่นะครับ เกี่ยวเม็ดโฟมครับ ปั้นเหยื่อให้ดู นี่ครับเม็ดโฟม2คอล่าง ก็เหยื่อวันนี้เป็นนวดนิ่มนะครับเนี่ย นิ่มๆอย่างนี้เลยนี่ครับ เสร็จแล้วครับผมเนี่ย พร้อมตกแล้ว แค่นี้ เดี๋ยวไปลุยกันครับ ไป มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ
กลัวปลามันใหญ่กว่าตัวก็
ซ้ายมือจุดนี้มันมีตอนะครับ ตีหลบออกมาขวา
ว่าใคร ปลาตัวใหญ่กว่าเลย ผมบอกโอ้ยายขอไว้ก่อน ก็ตั้งแต่อันนี้มายังไม่เคยได้เลยตัวใหญ่นะ เราก็อยากกิน ยายผมเอาไว้ก่อน ผมขอก่อนสองตัวพอที่เหลือยายเอากิน ยายจะเอาสัก10 โลยายก็เอาไป ก็แม่กูจะเป็นนึ่งกินสักหน่อยว่ะ ผมเห็นตัวใหญ่สองตัวพอดีเลย
มาแล้วครับ ปลานิล
ก็จะเป็นนึ่งกินพอดีเลย
ครับมาแล้ว ไซส์ขนาดนี้ครับเนี่ย พอได้ ขนาดอัดแค่นี้ปากฉีกแล้ว นะครับดึงคันพุ่งเลยเมื่อกี้ ยี่สก เอาละครับ ปลานิลน้อยแล้ว ครับตอนนี้ก็10 โมงแล้วลมเริ่มแรงแล้วครับเนี่ย
เขาก่อนจะปิดอ่างตอนนั้นอ่ะ
ทำไมกินจัดใช่ไหม
กินจัดเลยเดี๋ยวเดินมาตี เร็วเร็วกดแล้ว อ๋อทำไมคันมันเป็นงั้นน่ะ อะไรทีเนี้ย
ก๊อฟมาแล้ว โชว์ก๊อฟข้างหน่อย
ถุงลอกใครนะ <laughs> ถุงลอกใครมัน ปักหลักดิ
ส่งป๊อก ลากคันตกน้ำเลย ลมแรงมากลมแรงมากครับตอนนี้ นี่ครับดู โอ้ ปิวหมดแล้ว สุดๆ เรียกว่าพายุตอนนี้ก็ 11:40 แล้ว
ตัวนี้เมาดิ
หลงมาไงไม่รู้ครับเนี่ย
เมาตัวเนี้ยเมาแน่
สองตัวติดครับ มาแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับ ลมก็ยังแรงเหมือนเดิม นะครับ ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้ว หมูทอดครับวันนี้ เมนู นี่ครับ หมูทอด ห่อละ20 บาท ซื้อข้างทางครับ ก็ พอกินอยู่เนาะนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารเที่ยงกันครับ ส่งก๊อกให้นะครับเนี่ย ปลานิลน้อยครับ ปลานิล ตัวละปลานิลนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานวันนี้นะครับ เป็นยังไง การตกปลานะครับ ก็เหมือนการซื้อหวยนะครับผมก็วันไหนเราโชคดีเราก็ได้ปลาเยอะ วันไหนเราโชคไม่ดีก็ได้ปลาน้อย นะครับผมสำหรับการออกหมายธรรมชาติ ยิ่งเป็นหมายที่มาก่อนลงก่อน นะครับผมถ้าเป็นหมายที่ปลากิน ในวงแคบหมายความว่าหมายนั้นเนี่ยปลากินแค่ไม่กี่หลุมไม่กี่ร่อง นะครับผม ก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเรามาตกปลาเนี่ยคนเยอะๆเนี่ยนั่งเรียงหน้ากระดานเนี่ย เราจะสังเกตดูว่าปลามันจะกินแต่ร่องเดิมๆนะครับผมแสดงว่าใต้น้ำมันต้องมีอะไรสักอย่างอาจจะเป็นเนินดินจุดที่เป็นทางผ่าน ของปลาหรืออาจจะเป็นร่องน้ำนะครับผมที่ปลามันเข้ามา เลี่ยนแล้วมากินเหยื่อดีผิดปกติ นะครับผม อันนี้คือปลาหมายที่ปลามันกินจุดแคบๆถ้าเรามาเจอหมายที่ปลามันกินกว้างนะครับผม มันก็มีจุดที่กินดีครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็กินระยะกว้างๆก็คือมันกินทั่วหน้านั่นเองนะครับก็อาจจะได้ คนละนิดคนละหน่อย3 4 5 ตัวอย่างน้อยก็กินให้เห็นนะครับ หมายแบบนี้ก็ถ้าใครมาก่อนลงก่อนก็ได้เปรียบนะครับ พูดง่ายๆก็คือ วันหลังเราก็จำจุดไว้นะครับผมว่าจุดไหนที่ปลากินดีนะครับ ร่องไหนที่ปลากินดีเราก็เล็งไว้แล้วก็ตื่นแต่เช้า มาให้ทันแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเรามาไม่ทันก็แล้วแต่ดวงนะครับไม่รู้จะได้ลงตรงไหนบางทีเรามาเรากำหนดไม่ได้หรอกครับว่าเราจะอยากลงตรงนี้จุดที่ปลากิน มันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเต็มหมดแล้วนะคนที่เขามาก่อนเขาก็ ตกก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ แต่ละทริปที่ออกมาก็ อย่างที่เห็นนะครับ มันไม่เหมือนหมายเสียตังค์เนาะหมายเสียตังค์เนี่ย เราสามารถ ล็อกวันและเวลาแล้วก็จุดตก หรือทุ่นอ่อย ของเราได้นะครับผม แบบนั้นเราก็มีโอกาสคือชัวร์แน่นอน มายังไงก็ได้ลงครับผมเพราะเราเสียตังค์ไปแล้ว นะครับผมแต่กับหมายธรรมชาตินี่เรามาเสี่ยงดวงเอาข้างหน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ทำสุดความสามารถแล้วเนาะก็มีผลงานให้นานาได้ชมเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ